กูจะหนีบที่ไหนดีวะไอ้สัส
จมูกจมูก
หนีที่ปากไงพี่เฮี้ยงุนหงิดว่ะ
เฮ้ย
เจ็ดแม่นี่กูอยู่กูนั่งอยู่ท่ามกลางนักเลงทั้งนั้นเลยด้วย
คำถามต่อไปเป็นคำถามแบบสุภาพละ
อ่า
ทำไมพี่นงออกจากวงพี่อ่ะ
เฮ้ย
โอ้เฟื่อนสัตว์อ่ะ
ไม่มีคำหยาบแต่แม่งโคตรหยาบเลย
ฝากอะไรถึงคนที่ทิ้งสามเสนเลเซอร์ไป
โอ้โห
ก็โอ้ต้องเอาให้ได้
ผมขอแค่แบบประโยคเดียว
สั้นๆแล้วแล้วได้
สั้น
สั้นด้วยเหรอ
ใจความ
อ่า
ๆสั้นๆเอาสักสี่ห้าคำก็แต่เป็นแบบประโยคนึง
ขอกระชับพี่ขอกระชับแต่ว่ากินใจที่สุดเลย
ผมพูดไทยไหมอีกแม่
อ่า
เออเราเล่นเราเล่น
กูด้วยกูด้วย
อ่ะ
น่าสนตีน
อ่า เหลือพี่แล้วเหลือพี่แล้ว
อะไร
มึงก็พูดไปหมดแล้วเนี่ยเฮีย กูไม่ต้องพูดอะไรเลยดิวะ
เฮียโคตรแรงไอ้สัส
แม่งถูก ถูกใจ
โคตรเฮีย
ชอบครั้งแล้ว แล้วเท่าไรยิ่งดี
เนี่ยกูบอกแล้วเรื่องแกไม่มีหรอกแต่แกกวนตีนจริงแกเป็นคนเฮี้ยคนหนึ่งเว้ยจริง
อะไรวะ
แกไม่กวนตีนพี่เอกอะ
มาเซมาเซ
เอาพูดก่อนโดนลงโทษ
เดี๋ยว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 
ชอบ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 
ชอบชอบมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
โดนลงโทษไงยืดอก
เฮ้ยกูทำไม่ไหวนะหัวใจกูจะแตกแล้ว
ฮะ
เจ็บมากไม่รู้พรุ่งนี้กูจะตายหรือเปล่า
โอ้ย
ภาษาอังกฤษ มึงแม่งไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร
โอ้ย
ดราม่า
วางจอยแล้ว
วางจอยทิ้งจอยเล่นสัตว์ วันนี้แขกรับเชิญต้องบอกว่าพิเศษเลย
ขออุบไว้ก่อนเซอร์ไพรส์พี่เอก Sleeping Sheep
พี่เอก Sleeping Sheep
อุบเหี้ยนี่มึงอุบแล้วเนี่ย
เฮ้ยมานี่
แขกรับเชิญเราน้องไม้
เอ้ย
น้องไม้
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องไม้
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับวันนี้
อันนี้เป็นเชฟเบอร์เกอร์ที่สกปรกที่สุดในประเทศไทย
ครับ
ตอนนี้ซิงเกิลล่าสุดอะไรนะ
มีนิทานครับผมออกไปเมื่อประมาณหกเดือนที่แล้วครับ
ยอดวิวเป็นไงครับ
อย่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้
คำถามโคตรไม่มีมารยาทเลย
โคตรเหี้ยเลย
มารยาทมึงต่ำมาก
ถึงร้อยวิวยัง
โอ้โหต่ำกว่ากูอีก
ถึงแล้วตอนนี้เจ็ดพันห้าครับผม
ต่ำกว่ากูอีกไอ้เหี้ย
น้องไม้เดินมาทำไมเนี่ย
น้องไม้ครับ
ผมจะไปเอาบุหรี่ครับ
รณรงค์
อ่ารณรงค์ให้เลิกสูบบุหรี่
ไอ้เรื่องสูบบุหรี่นะครับผมไม่ดีครับ
แต่กำลังจะไปไหนนะ
เอาบุหรี่ครับ
เออ เสือกเดินผ่านกล้องพอดีเลยเรียกมางั้นขอขอบคุณน้องไม้นะขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องไม้ครับฝากอัลบั้มน้องไม้ด้วยนะครับ
แขกรับเชิญเราวันนี้พี่เอก Sleeping Sheep พี่เอกเนี่ยเขาสนิทกับพี่โหน่งค่อนข้างมากเพราะว่าทำงานกับพี่โหน่งแบบใกล้ชิดเลย
กูกูไม่อยากสนิทด้วยเลย
กี่ปีแล้วกี่ปีแล้วอยู่กับพี่เอกมากี่ปีแล้ว
เกือบยี่สิบปีอ่ะ
จะอยู่ต่อปะ
ไม่กูจะไปตั้งแต่ปีแรกแล้วแต่แกล้างไว้
อ่ะงั้นเดี๋ยวมาถามเจ้าตัวเลยว่าลังจริงไม่จริงขอต้อนรับพี่เอก
กูว่ากลิ่นเริ่มไม่ดีแล้ว
หน้าโคตรตึงอ่ะหน้าพี่เอกอย่างตึงอ่ะ
โคตรไม่มีความสุขอ่ะ
เดี๋ยวนะไม้ไม้ไหนๆมาขนาดนี้มึงเดินผ่านไปเลยมึงเดินผ่านไปเลย
เออเดินตัดไปเลยเดินตัดไปเลย
เออเดินตัดไปเลยไอ้เหี้ยมึงอ้อมกูสงสารเนี่ยดูดิน้องเดินโอ้ยเออ
โดนโอ้ยไอ้โชบุรีแม่
ขอต้อนรับพี่เอกก่อนพี่เอก
กูอยู่ตรงไหนกูเข้าไปเลยดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอ
เข้ามาเลยเข้ามาเข้ามาดื้อๆอย่างเงี้ยนะพี่สวัสดีครับพี่เอก
อ่า เออไอสัตว์
อันเนี้ย
สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคน
พี่เอกเต็มใจที่จะมาในรายการนี้มากๆเลยนะครับรู้สึกกระตือรือร้นในการมามากนัดบ่ายสามมาสี่โมงครึ่ง
ไอ้ที่งานแม่งไม่คืบหน้าทีก็เพราะเงี้ยไอ้เหี้ยสาย
ขอ first impression ตอนเจอพี่โหน่งกันเลย
ก็เหมือนวันนี้นะ
ก็เหมือนวันนี้นะ
คือยี่สิบปีที่แล้วกับวันนี้คือเท่าเดิมเลยครับความสนิท
เย้
หรือว่าไม่ได้ไอ้ที่เห็นเห็นแม่งแสดง
เขาเรียกยิ้มธุรกิจ
รอรอ business เมา
พี่โหน่งกับพี่เอกนี่รู้จักกันมาระดับยี่สิบปีไหม
เกินอ่ะ
ตอนแรกนี่คือร่วมงานเลยปะตอนนั้นทำทำทำวงกันใช่ไหมพี่
ตอนแรกมันรู้จักแถวหลังซีคอนไง
ร้าน ไอ วี ยู Day
ไอ้เคียอิสมา
He she it
ฮิชิอิใช่
is am I ไอ้สัส
ไอสัตว์เอ้ยคือจริงๆมันคือชื่อร้านว่า he she it
He she it เป็นแหล่งรวมวัยรุ่น
เออ เออไปรวมตัวกันอยู่
คือจริงๆแล้วหลังซีคอนมันมีหลายร้านแต่ว่าพอดีร้านเนี้ยแก้ผ้าได้ไม่มีอะไรหรอกก็จะโยงไปถึงไอ้แป๊บนี่ก็ใช่ย่อยตอนนั้นอ่ะ
ตอนนั้นตอนนั้นยังเมาได้
จริงเหรอ เอ้ยแก้ผ้าเลยเหรอ
อ่า
คนเมาเนี่ยมันมีหลาย step
แอนแอน
ไอ้เหี้ยเอาทฤษฎีมาข่มด้วยไอ้สัตว์
มึงไม่เคย เออคนเมามีหลาย step รวมทั้งตากล้องด้วยเบนเวลาเมาเป็นยังไง
มันยุขึ้นไงพี่
เงียน
เงียน
เงี้ย
อ่า
ไอ้เบนซ์เมาไอ้เหี้ยชวนตีกะหรี่อย่างเดียว
ไอ้เบนเงี้ยเวลาเบนเบนเมาเบนมันทำไง
น้ำตาไหลอะ
โอ้ยพัดใช้ไม่ได้เลยขี้มูกสีขาวขุ่น
ว่าไม่ใช่เบนซ์แล้วมึงมากกว่า
step แต่ละคนไอ้เบนซ์เมาเงียนพี่โด่งเมาไงพี่
เมาแล้วเงียบผมผมเมาแล้วเงียบ
เมาแล้วเลื้อนอ่ะพี่โหน่ง
ไอสัตว์เดี๋ยวเฮดบัตแม่งเลย
อ่ะพี่หมูพี่หมูเมาไง
เมาแล้วสุภาพ
พี่โหน่งน่าจะเคยเห็นพี่หมูเมา
เมาแล้วชอบจ่ายตังค์กูอะ
ชอบเสียงสูงไอ้เหี้ยเนี่ย
ว่าไงเป็นไง
โวยวายไอ้เหี้ยไม่มีอะไรสาระรำคาญด้วยนอนไม่หลับด้วยไอ้แก๊สแม่เฮ้ยอย่าอยู่แก๊สกูไม่ชอบ
เอาจริงเหรอ คือคือเมาแล้วเป็นอย่างนี้จริงเหรอผมไม่เคยเห็นพี่หมูเมาไง
เมากูเคยเห็นนะไปส่วนใหญ่เวลาทัวร์เสร็จหมูก็ไปอีกห้องเด็กเห็นตูดตูดแม่งอยู่เงี้ย
ถือว่าเป็นเมาแล้ว step เมาแล้วเงียน
อืม
แล้วแล้วพี่เอกอ่ะพี่เอกเมาเมาเมาไงพี่พี่พี่โหน่งเคยเห็นปะ ยังเหมือน
ไอ้นั่นมันอาการเหี้ยอะไรวะ
เหมือนเหมือน
อาการเมาแล้วแบบตาเปื่อยๆนี่ทำเป็นเล่นไปนะแกแข่งไอ้นี่นะแกแข่งหนึ่งนาทีนะ
อะไรหนึ่งนาที
เหล้าหนึ่งแบน
ฮะ
ใครใครกินหมดก่อนนะนะ
นี่คนนี้
หมด
มึงเห็นปากชมพูชมพูอย่างเงี้ย สุดยอดพี่
ดูกล้องไว้เลยนะให้เพื่อนๆดูมึงจำผิดคนแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยตัวนี้แหละเฮ้ยหรือว่าอันนั้นพี่เป็ดวะเฮ้ยไม่ใช่อันนั้นพี่เอก
เอออันนั้นไอ้เป็ด อ่าอันนั้นไอ้เป็ด
เพราะให้พี่เอกแข่งกับพี่เป็ดด้วยเพราะกูอยู่ไอ้นี่ตรงโคโค่วอล์ก
กูไม่เคยแข่งนั่นแหละกูไม่เคยแข่งนี่ไอ้เป็ดแข่ง
เอาเฮียจำผิดคนเลยโทษโทษโทษ
กู
นี่แหละ Damn แล้วไอ้เหี้ยจำเหี้ยเลยไม่นง
พยายามอยู่ไม่มันคล้ายๆกันไงอยู่ใกล้ๆกันไงแต่แกก็ทำได้นะ
อ๋อนี่คล้ายๆกันเอกกับเป็ดเนี่ยจำผิดใช่ไหมเอกเป็ดเอกเป็ด
เอ้
เออ
ยกัดขออีกทีเอ๋ย
ไม่ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว step เมาพี่เป็นไง
กูเมากูก็จะเริ่มถอด
ฮะ
ถอดเสื้อผ้าผู้หญิงอะนะ
เมา
ไม่ได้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 
เอา
ตัดตัดตัด
เอ้ย
step เมาของเอก Sleeping Sheep คือแก้ผ้านะ
อ่า
พอๆกับพี่แป๊บสวิตช์มันเล็ต
แล้วก็เป็นบุปผาชนไปเลย
โอ้โหเออแจ่มว่ะ
ไปเลยครับ
ครับครับครับผ่านเลยครับผ่านเลยครับ ไอ้เหี้ยเป็นโลที่แบบ
เฟี้ยวอ่ะ
มันเนี่ยกูชอบนะ
ไอ้เหี้ยโลดีว่ะ
เออ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์แดงของพี่เอกนะครับ
อ่าเป็นสายเดียวกันกับพี่แป๊บอ่าสายนุ่งลมผมฟ้า
คือแก้ผ้า
ที่แบบบางคนอาจจะไม่เคยเห็นมุมนี้
อ่า
เออ
ใช่
คำถามต่อไปเป็นคำถามแบบสุภาพละ
อ่า
ทำไมพี่โหน่งออกจากวงพี่อ่ะ
เฮ้ย
โอ้เฟื่อนสัตว์อ่ะ
ไม่มีคำหยาบแต่แม่งโคตรหยาบเลยอะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้กูว่าตอบได้มึงเห็นใจเพื่อนมึงบ้าง
มันหยุด
ไอ้ตอบเลยตอบเลยตอบเลย
เออ
ก็ไม่มีอะไรเนี่ยเขามีธุระ
ตอบเลย อ่ะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าเจือนแล้วหน้าเจือนแล้วหน้าเจือนแล้ว
ปะปังกับที่บ้าน
ทำไมพี่โหน่งถึงออกจากวงสามเสนเลเซอร์
อืมมีปัญหาอะไรกันพี่
มีปัญหาอะไรกันถามจริงมีปัญหาอะไรในใจปะ
มึงไหลมึงว่างกูกอดด้วย
อ่ะไหนลองคุยลองลองคุยให้พี่เอกฟังหน่อยดิว่าทำไมเราถึงต้องลาออกจากสามเสนเลเซอร์เพราะว่าโซเชียลเนี่ยช่วงหลังเนี่ยคนจะรู้จักพี่โหน่งในนามสามเสนเลเซอร์เยอะเพราะว่าเป็นมือเบสที่แบบดังเรื่องเต้น
อ่า อ่า
โอ้ย
คลิปคนแชร์เป็นล้านออกจากสามเสนเลเซอร์ทำไม
กูไปทำงานเบื้องหลังกะว่าผ่านอยู่แล้วแหละผ่านโปร
แล้ว
เป็นไง
รอด
ก็แค่ลืมใส่ท่อนฮุกเข้าไปท่อนหนึ่ง
ลืมใส่ฮุกไอ้เหี้ยเพลงเหี้ยอะไรจะไม่มีฮุกอะไรสัตว์
แล้วทีเนี้ยทำให้คนอื่นตกงานหมดเลย
ตกงานกันทั้งทีม
เออทั้งทีมเลยเพราะว่ากูไม่ได้ใส่ท่อนฮุกมันไม่ใช่ครั้งเดียวไงประมาณ สามสี่ เพลงอ่ะ
อันนี้เป็นเหตุผลที่ที่ออกจากสามเสน
เนี่ย
จะไปทำเบื้องหลังแล้ว
กลับไปทำเบื้องหลัง
แล้วสรุปตอนนี้คือเบื้องหลังก็คือไม่ได้ทำแล้วเพราะว่างานผิดพลาดเยอะมากก็คือไม่ได้ทำแล้ว
ครับ ผิดแค่สามอันเอง
จากสี่
สามอันไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ตั้งสามไอ้สัตว์
จากจากสาม
ไอ้เหี้ย
ใครให้โอกาสมึงมาตั้งสองทีไอ้สัตว์มึงยังแหลมทีที่สามไหม
ที่โดนผิดสองครั้งครั้งแล้วกับครั้งเล่าอ่ะ
ไอ้เหี้ยผิดโคตรบ่อยเลยกูอะ
อ่าโอเคก็สรุปก็คือนี่
สบายใจมึงยังอะ
นี่คือเหตุผลที่พี่โหน่งทิ้งเพื่อนสามคน
ใช้คำว่าทิ้งเหรอ
ทิ้งทิ้งเพราะว่าตอนตอนนั้นน่ะพี่โหน่งก็เอาง่ายๆก็ถือว่าเป็น
ทิ้งเหรอเหี้ยที่ใส่ดี
frontman คนหนึ่งเลยของสามเสนถูกป่ะพี่
ต้องเออ
และพี่โหน่งก็ลาออกจากวงเพื่อที่จะไปทำงานเบื้องหลังก็เลยทำให้เพื่อนๆต้องลำบากเพื่อนๆทั้งสามคนต้องลำบาก
ไม่แล้วทำไมมึง
ไม่ไม่นะไม่ไม่ไม่ลำบากตอนนี้โอเคโฟล์มากเลยเยี่ยม
งานเยอะกว่าเดิมอีกเหี้ย
ทุกอย่างดูดี
เหี้ยเหงื่อออกเลยเอาเอาหมวกออกก่อน
กูจะหนีบที่ไหนดีวะไอ้สัส
หนีที่ปากไงพี่ไอ้เหี้ยงุนหงิดว่ะ
จมูกจมูก
เอ้ย
เจ็ดแม่นี่กูอยู่กูนั่งอยู่ท่ามกลางนักเลงทั้งนั้นเลยด้วย ไอ้สายมีแต่คนปากเก่ง
นี่นี่ พูดถึงคิวพูดถึงเป๊กนี่นักร้องวงคิวไง
เออใช่ไอ้เหี้ยนี่เขา
เออกูไอ้เหี้ยกูลืมพูดถึงคิวได้ไงวะ
อ่า ลืมไปเลยผมเป็นมือเบสวงคิวด้วยนะลืมไปเลยว่าไอ้เหี้ยนี่เป็นนักร้อง
เอา
เอาไอ้เหี้ยอยู่กันมาตั้งนานเดี๋ยว
เออ
เอาเอาประสบการณ์แดมของคิวไหมล่ะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่งเรื่องความดังของเพลงคิวอ่ะที่พี่ไปผับผับหนึ่งแถวบ้านพี่อ่ะอะไรบ้านซับแดงอะไรอ่ะ
อ๋อ
บ้านซับแดง
ไปหาเด็กเหรอไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว
ไม่ใช่ <laughs> ยังยังไปเที่ยวไปเที่ยวแล้วนี่นั่งกลางผับกลางผับเลยซับแดงคนแบบเต็มร้านคนแบบน่าจะหลายร้อยอ่ะ
ก็คือเต็มอ่ะ
แล้วผับปิดเปิดเพลงหรือผู้หญิงชอบคนเลว
โอ้
ร้องลั่นกันทั้งร้านเลยไอ้เหี้ยนี่นั่งอยู่กลางร้านไม่มีใครรู้ว่าไอ้เนี่ยนักร้อง
แดมป่ะ
แล้ว
Damn แล้วนั่งยุคที่แบบคิวกำลังแบบดังๆอ่ะแล้วตัวเองนั่งอยู่กลางร้านแต่ไม่มีใครรู้จักเลย
ตอนนั้นหัวเดดล็อกอยู่เลยดิ
เดดล็อกใส่แว่นเลยลุกหน้าปกเทปแบบแต่ง
เดี๋ยวลอง
อันเดียวกัน
ตัวแบบ เออแบบเป็นปกซีดีไปเลยอ่ะ
ไม่มีคนรู้
ไม่มีใครรู้
อ๋อ
แต่แต่ว่าเราก็นั่งแบบเฮ้ยภูมิใจอยู่ไงไอ้แค่คนแม่ง
ต้องมีคนหันมาแหละต้องมีคนหันมาแหละแล้วมีไหม
เออ
ไม่มี
มีมี โซดาหมดแล้วพี่
เด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟบอกบอก
กลับมาที่สามเสนเถอะกูไหว้ละ
โอเคโอเคต่อที่สามเสนครับ
โอ้ยไอ้เหี้ยเลยไปโคตรไกลเลย
ไอ้เหี้ยเลยไกลมากเลยไปครึ่งชั่วโมงแล้ว
ดึงหน้าหน้าดึงด้วย
ไอสัตว์แม่งจะหมดอีกก้อนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
อ่ะสามเสน
จากจุดเริ่มต้นที่ขอพูดถึงสามเสนไอสัตว์ยังพูดไม่ถึงครึ่งเลยไอ้เหี้ย
โอเคอ่ะ
พูดถึงสมาชิกเก่าอยู่เลยสมาชิกเก่ามีมึงมีไอ้เป๊ก
อ่ะ อืม
อ่าใช่
มาจากวงคิว
เพราะโควิดทำให้มันออกไปทีนี้กลับมาถึงตอนเนี้ยสามเสนมันต้องเดินหน้าต่อไง
อืม
มันก็เลยต้องเอามือ มือเบสและมือกีตาร์เข้ามาเสริม
อืม
อืม
มือเบสตอนนี้ก็เป็นไอปอนเออ
แล้วเพิ่มนักร้องหญิงมาอีกคนหนึ่งใช่ไหมพี่
กับนุกกี้นุกกี้มือกีตาร์
เนี่ยลุกลุกเพจอัพ
เออนักร้องหญิง
นี่ไงปั่นปั่น
ไปดูแลที่บ้าน
นักร้องหญิงปั่น
เฮ้ยไม่ใช่เจ๊เจ๊แถวนี้แหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เออ โอเค
อะไรของมึงวะ
ก็เอาง่ายๆเปลี่ยนมือเบสกับมือกีตาร์
ใช่ใช่
อ่าอ่า
มือกลองอ่ะมือกลองก็ยังเป็น
คนเดิม
คนเดิมคนเดิม
เป็นไอ้นนน
เป็นไอ้น้อง
นนนน
นนี่
นนท์
นนนี่มนุษย์เหล็ก
นนอะไรนะนนนนมาม่าคิดใช่ไหม
ใช่
นนนี่นนนี่
อ่านนนนมาม่าคิด
นนนี่จากมาม่าคิส
อ่า
เออ
คีย์บอร์ดไอ้จิ๊บ
ส่วนผมครับทุกคน ผมก็เป็นนักร้อง Sleeping Sheep
อ่าเออพี่พี่บอกดีไปไปเสือก
เหมือนเดิม เฮ้ยอืม
ไปเสือกในเฟซเขาเออพี่บอกเลยพี่บอกเลยเรื่องโกดไหมพูดได้ไหม
อ๋อ ไอสัตว์ อ๋อได้ดิ
ก็จะได้แบบบอกไปเลยว่าเหลือตอนนี้ไม่มีวงอื่นแล้วเหลือแค่ Sleeping Sheep
ไม่มีแล้วไอจากที่เคยมีเยอะแยะชิบหายเลยเนี่ย
อืม
สามเสนเนี่ยตอนนี้เหลือเป็นเป็นเอาเป็นว่าทำเล่นกลางคืนแล้วกันให้ความสุขสำหรับคนเที่ยวกลางคืนไปแต่สำหรับศิลปินก็เหลือแค่
อ่า
Sleeping Sheep
ครับ
ส่วน Ghost ก็มีพี่ๆเขาเดิน
เดินต่อ
เขารวมรวมเป็น เอ บี Normal แหละ
อ่าโอเค
เอออันนี้เราก็เอาใจช่วยเอาใจเชียร์
ยินดีกับพี่พี่เอมีนออ่า
ฝาก เอ บี Normal ไว้ด้วย
ครับ
ฝาก Sleeping Sheep ด้วย
เอาเป็นว่าก็พี่เอกก็คือตอนนี้เหลือ Sleeping Sheep ที่เป็นศิลปินแล้วก็
ใช่
สามเสนเลเซอร์ที่ทำงาน
วงเล่นกลางคืน
ให้ความบันเทิงให้ความบันเทิง
ทำ อ่า
ในยามค่ำคืนฝากอะไรถึงคนที่ทิ้งสามเสนเลเซอร์ไป
ใช่ใช่
โอ้โหต้องเอาให้ได้
ผมขอแค่แบบประโยคเดียว
สั้นๆแล้วแล้วได้ใจความ
สั้น
สั้นด้วยเหรอ
อ่า
ๆสั้นๆเอาสักสี่ห้าคำก็จะเป็น
ขอกระชับพี่ขอกระชับแต่ว่ากินใจที่สุดเลย
แบบประโยคนึง ผมพูดไทยไหมอีกแม่
อ่า
เออเราเล่นเราเล่น
กูด้วยกูด้วย
อ่ะ
หน้าส้นตีน
อ่า เหลือพี่แล้วเหลือพี่แล้ว
อะไร
มึงก็พูดไปหมดแล้วเนี่ยเฮีย กูไม่ต้องพูดอะไรเลยดิวะ
เฮียโคตรแรงไอ้สัส
แม่งถูก ถูกใจ
โคตรเฮีย
เออ
พี่เอกตอนนี้ก็มีก็คือมีแค่ Sleeping Sheep กับ สามเสนเลเซอร์
ใช่
หรือว่าอยากจะมาทำรายการด้วยกันไหม ลุคพี่ก็ได้เสียงพี่ก็สูงเอ๊ะเหมือนใครไม่รู้
เออ
เออ
อ๋อคือมันต้องมีคนนึงออก
อ่าใช่
ใช่
งั้นวัดเลยดีกว่าว่าระหว่างเอก Sleeping Sheep กับหมูคิวใครสูงกว่ากัน
กูว่าพี่เอกยังไงก็อยู่
พี่เอกยังไงก็ชนะตอนเนี้ย
เออ
ชอบคนแล้ว แล้วเท่าไรยิ่งดี
เนี่ยกูบอกแล้วเรื่องแกไม่มีหรอกแต่แกกวนตีนจริงแกเป็นคนเหี้ยคนหนึ่งเว้ยจริง
อะไรวะ
แกไม่กวนตีนพี่เอกอ่ะ
หลายคนอาจจะแบบว่าปะติดปะต่อไม่ถูกแต่ผมจำได้หนึ่งเพลง
อ่า
ที่ทั้งคู่เคยร้อง
คือยังไงวะ
อะไรของมึงวะอยู่ๆก็ขึ้นมาอย่างเงี้ยงง
จริงๆจริงๆพี่นึกไม่ออกเหรอไอ้เหี้ยมึงเขียนไอ้ควาย เพลงนี้มึงเขียนด้วย
เป็นไงวะ
มึงเป็นคนแต่งด้วยโหน่งอ่าอ่านึกไม่ออกพี่เปาครับรบกวนพี่หน่อยครับช็อปช็อปพี่พี่โหน่งแม่งนึกไม่ออกว่าตัวเองเพลงที่ตัวเองเขียนแล้วก็
ไอสัตว์ ไอ้เหี้ยกูแค่
เฮ้ยพี่โหน่งมานี่เร็ว
กูกูแค่งงเฉยๆเองว่า
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าวิ่งหนีมานี่
กูแค่อยากรู้เฉยๆว่าเพลงอะไร
กล้องตามไปกล้องตามไปกล้องตามไป
ไอ้เหี้ยก็แค่เพลงอะไรแค่นั้นเอง
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมานี่ก่อน เร็ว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 จะได้จบโปรเจกต์มา
หัวใจกูจะหยุดเต้นอยู่แล้วไอ้เหี้ย
เออ เออพี่พี่บอลต้องรีบพี่หมูล็อกล็อกไว้ล็อกไว้เอาเอาเอาไมค์ขึ้น อ่าพี่พี่โหน่งนึกไม่ออกเพลงที่ตัวเองเขียนแล้วก็ อ่า อ่า
แม่เย็น
กูก็จำไม่ได้อยู่ดี
ลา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 
มันมีหนึ่งเพลงที่พี่โหน่ง
แม่ผม
เป็นเพลงที่พี่โหน่งเขียนแล้วก็พี่หมูเคยร้องไว้กับเสาบางกอก
อ่า
พี่เอกเคยร้องไว้กับสามเสนเลเซอร์
อ่า
ชื่อเพลง
อ๋อ
กลัวความตาย
นึกออกยัง
กูทำได้แล้ว
<laughs> เป็นเพลงที่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเคยร้องไว้มีทั้งสองเวอร์ชัน
อ่าอ่า
คือเป็นเพลงที่ผมชอบแบบเป็นเบอร์ต้นๆของของที่พี่ทำเลยนะ
เขาก็พูดไปงั้นแหละครับเขาทำเนินรายการเขาก็ชมหมดแหละ
ไม่เคยฟังสองทีก็
งั้นขอเลย งั้นขอทำกับม้าลายหมูตี๋โดยใช้เพลงนี้แหละ เพลงนี้ขอขอร้องคู่กันมึงกับกู
เออ
น่าสนใจ
พี่เอกอะในใจคือเอาเยี่ยมในในใจที่ในกังวล
เออมันจะ ถึงเปล่าวะคีย์เดิมไหมวะ
ถึงเปล่าวะ
เวอร์ชั่นที่หมูร้องอ่ะเป็นคีย์ที่สูงกว่ากูร้อง
ที่จริงเหรอ
จริง
ไม่ใช่คีย์เดียวกันเหรอ
แล้วตกลงเราจะเอาคีย์ไหนเอาคีย์ที่ทุกคนร้องไม่ได้เลยไหมแล้วเอาให้พัดร้อง
เออ
งั้นคุยเรื่องเพลงนี้ก่อน
ครับ
เออ
คือตอนนั้นเนี่ยเป็นเพลงที่พี่โหน่งทำไว้ตอนนั้นจะทำไว้สำหรับคิวป่ะหรือว่าไง
อะไรเพลงนี้ไอ้วอแตง
เออไอ้วอลมันแต่ง
ไอ้ควายไม่ไปหาข้อมูลมาไอ้โง่
มั่วเลยมั่ว ผิดไปหมดเลย
ดีดี ดีดี
เชี่ย
จริงๆอะกูรู้แล้วแต่กูกำลังปล่อยปล่อย
เออ
ดีพี่
ไอ้เหี้ย
ดีพี่เปาไปแล้ว
พี่เปาพี่เปา
พี่เปาไปแล้ว
ไปไหน
ไปแล้วกลับไปแล้วพี่เปาไปแล้ว
แล้วไหมไหมทำได้ไหม
ไม่ทำไม่ได้ไม่ไม่ทำ
ไม้ไม้ไม้ช็อปได้ไหมครับ ช็อปได้ใช่ไหมมา
ไอ้สัตว์ ไอ้น้อง
พัดตอบผิดครับ
เดี๋ยวเอาไม้ออกกัน
เฮ้ยไม่ไม่มึง
ไม่ไม่
มึงไม่มีไมค์
เดี๋ยวช็อปฝากช็อปพี่เอกหน่อย
ไม่ไม่ไม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าไม้ไม้ช็อปพี่ตีหน่อยครับพอดีเมื่อกี้ตอบผิดไอ้บอแต่งเพลงบอกพี่แต่ง พี่ปล่อยไว้พี่เออ
ใช่ใช่
ยืดไว้ยืดไว้
ต้องต้องอกตึง
เยอะเยอะเลย
ต้องอกตึง
โอ้ย ไอ้เหี้ยนี่
เกรงใจอ่ะ
มึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
มึงแอบให้ตังค์น้องมันเนี่ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยว มึงลองไหมล่ะ ลองอ่ะลองมึงไหนไหนน้ำหนักเมื่อกี้นะเอาน้ำหนักเมื่อกี้
อ่าอ่าอ่า
โอ้ย
ยังยัง
เดี๋ยวมีกระซิบ ไอ้แม่ มึงมึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเรามารวมเพลงนี้นะมาทำนะอ่ะฝากเลยพี่โหน่งทำดนตรีพรุ่งนี้เสร็จไหม
นะ
ฮะ
ไอ้เหี้ยเร็วเร็วยัง
ฮะฮะฮะ
ไอ้นี่ทำไอ้อย่าให้เร็วเลยสัตว์เดี๋ยวแม่งก็ลืมฮุกอีก
ฮะ
อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอติดตามนะกลัวความตายในเวอร์ชั่นที่แบบต้นฉบับมาทั้งคู่เลยเพราะถือว่าเป็นเพลงหนึ่งที่ติดหูเลยผมชอบผมฟังแล้วผมชอบมากเลย
อ่าอืมอืม
อึดอัดใจไหม
คนละเพลงแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนั่นคำปลอบโยนไอ้สัตว์
สัส
มึงนี่แม่ง
อ่ะ ไอ้เหี้ยก็เหี้ยเลยนะ
เหี้ยเหี้ยเหี้ย
เหี้ยจริง
แม่งแกว่งไปแกว่งมาไอ้เหี้ย หน้ามืดแล้วเนี่ย
อ่ะโอเคถือว่าวันนี้พี่เอกมาเอ้าตัดจบ
ตัดจบเฉย
เอาตัดจบเลยก็ขอขอบคุณพี่เอกด้วยพี่เอก Sleeping Sheep แล้วก็ไปถ้าเกิดอยากเจอตัวเป็นๆก็ไปติดตามที่เอ่อสามเสนเลเซอร์
อ่า
แต่ถ้าอยากชื่นชมผลงานก็ไปติดตามกับ Sleeping Sheep แล้วก็อนาคตอันใกล้นี้อาจจะมีโปรเจกต์รวมกันระหว่างพี่เอก Sleeping Sheep กับพี่หมูคิวมาร่วมกันร้องเพลงที่ทั้งคู่เคยร้องเป็นต้นฉบับเลย
พี่หมู อาการเหมือนรวมรวมตัว
เหมือนคนแก่มารวมตัวกัน
ไม่นานหรอกรับรองได้
อ่ะ
ดัง
เลิก ช่วยช่วยช่วย ตาแข็งตาแข็ง
ไอ้เรื่องแบบนี้กูไม่ไวอยู่แล้ว
ตาแข็งตาแข็ง ตาแข็ง
จริงๆเรื่อง
มึงทำเหมือนกูเหี้ย ไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
กูไม่เคยปล่อยมึงเดียวดายบนเวทีเลยนะเว้ย
เยี่ยมฆ่ากูกลางรายการ
กูแม่งกูไม่ถนัดงี้จริงๆตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
แม่แม่งตีเปิดตีเบอร์เลยแม่ เฮ้ยไม่มองตามไปไปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
งั้นเราขอจบด้วยประสบการณ์แดมๆหนึ่งประสบการณ์ที่ผมอะฟังมาเรื่องของพี่เอกกับพี่โด่งบนเวที
อ่าฮะ
ผมเคยฟังมาแต่ว่าไม่รู้จะจำได้กันหรือเปล่า
เรื่องที่อะไรวะ
ปกติเนี่ย สามเสนเลเซอร์เนี่ยจะเป็นวงที่ซ้อมก่อนเล่นเสมอถูกไหม
ก็
หมายถึงยุคแรก ยุคแรกเลยซ้อมก่อนเล่นเสมอ แล้วมันจะมี ยุคหลังผมจำได้เพราะพี่โหน่งเล่าให้ผมฟังเป็นครั้งแรกเพลงแรกที่สามเสนเลเซอร์ไม่ซ้อมแล้วขึ้นเวที
อ๋อเพลงนี้ไงเออเคยแล้วพี่พี่โหน่งเคยเล่าให้ฟังอยู่ไอ้เพลงที่ พี่ขึ้นไปชนหน้างานเลยไงแล้วพี่บอกว่าเฮียแม่งล่มหมดเลยที่ เราจะทำตามสัญญาอะไร
สวัสดีครับ
ใช่ป่ะ
ฝากติดตาม ม้าลายหมูตี๋ Official ด้วยนะครับ